ครับสวัสดีครับมื้อนี้บ่าวบาสถ่ายทุกอย่าง Channel ครับ พามาชมเครื่องสีมันครับพามาเบิ่งเครื่องสีมันครับ สวัสดีไปยังชาวสวนเอ่อ ชาวไร่มันสำปะหลังทุกท่านนะครับ มื้อนี้ผมพามาเบิ่งไอ้เครื่องสีมันครับผม ผมซื้อไว้ได้ประมาณ ประมาณปีหนึ่งได้ครับแต่ว่าเพิ่งใช้งานไปบ่โดนครับ ซื้อมาใช้งานไปได้ประมาณเดือนกว่าสองเดือนครับ ผมว่าผมตัดสินใจสิขายครับ ผมซื้อมาประมาณเจ็ดหมื่นแปดครับ แต่ว่าผมสิขายประมาณหกหมื่นห้า ยอมขายขาดทุนครับ เป็นเครื่องสีมันขนาดกลางครับ เคลื่อนที่เคลื่อนที่ได้สะดวกสบายครับ นี่ครับเครื่อง เครื่องกับเครื่องยังใหม่ๆเลยครับ เครื่องยังบ่ค่อยใช้งานครับ ประมาณสิบเอ็ดแรงครับเครื่อง ยังใหม่ๆเลยครับ ถ้าล้างออกหั้งใหม่กว่านี้ครับ นี่ครับเวลาเราเวลาสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับสตาร์ทเครื่องจักรแล้วเราเราดึงตัวนี้ขึ้นครับ ดึงสายพานนี้ขึ้นครับ อันนี้เป็นตะแกรงครับ ตะแกรงรองดิน เวลาเราตักขึ้นพวกดินพวกฝุ่นมันก็สิไหลลงมาหาตะแกรงนี่ครับ นี่ครับตะแกรง ตะแกรงให้ขี้ดินไหลลงครับ ครับไผเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ นี่ครับ เครื่องเครื่องยนต์ก็ยังใหม่ๆอยู่เลยครับนี่ เครื่องยนต์สิบเอ็ดแรงครับ เป็นแบรนด์ไอ้ของพ่อจ๊อบครับ แบรนด์ แบรนด์ของพ่อจ๊อบ น่าสิอยู่ศรีสะเกษครับ สีมันงามครับ เป็นเครื่องสีขนาดกลางครับ นี่ครับตัวลำเลียงตัวเออ สะพานตัวลำเลียงให้มันมันไอ้ไหลไหลมาทางนี้ครับ ให้มันไหลลงไปตกอยู่ทางพุ่นครับ สีมันงามครับรุ่นนี้ครับ ครับใครสนใจกับ ติดต่อเบอร์โทร เบอร์นี้นะครับศูนย์หกสามครับ หกแปดสี่ หนึ่งสี่หกแปดครับ ศูนย์หกสามหกแปดสี่หนึ่งสี่หกแปดครับ หกหมื่นห้าพันครับผมซื้อมาเจ็ดหมื่นแปดผมยอมขายขาดทุนครับ เครื่องยังใหม่ๆเอี่ยมๆเลยครับ เพิ่งใส่ไปประมาณเดือนสองเดือนครับของปีหกเจ็ดวังหันไอ้ของปีของปีหกหกวังหันครับ เพิ่งสีมันไปประมาณพศสองห้าหกหกครับ สียังบ่ถลอกครับยังคือเก่าเบิด นี่ครับ ตุ๊กตาอัดอัดจระบีครับ เดี๋ยวผมเปิดใบมีดให้เบิ่ง นี่ครับใบมีดเพิ่นครับ ใบมีดเพิ่นสามเหลี่ยมครับ คมครับ ไผใช้งานดูๆก็ เสียวนำไปฝนไปเจียมันคมประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ฝนได้แล้วครับ นี่ครับสีมันงามครับผม ใช้งานง่ายใช้งานสะดวกครับ นี่ครับเครื่องก็ยังใหม่ๆครับเครื่องจักรครับ แบรนด์ของพ่อจอบครับ เพิ่นน่าสิอยู่ศรีสะเกษนี่แหละครับผมจำจำบ่ได้ คิดว่าเพิ่นอยู่ศรีสะเกษอำเภออิหยังล่ะผมก็บ่รู้คือกัน นี่แหละครับชาวเกษตรกร ชาวไร่มันครับ เพื่อปีสิมานี่ราคามันบ่แพงไผอยากนำ เครื่องสีไปสีมันนี่ผมแนะนำเลยครับนี่ ซื้อซื้อไปไว้ก็บ่ผิดหวังครับ เพื่ออนาคตอยากสีมันแห้งตากขายครับ เพื่อราคามันหัวมันบ่แพงครับ ซื้อไปไว้ก็บ่ผิดหวังครับบ่แม่นของเน่าของบูดครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อครับเบอร์ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับ ศูนย์หกสามหกแปดสี่หนึ่งสี่หกแปดครับ โทรมาได้ครับผม ผมการันตีครับว่าสีมันงามครับ ออกมาเป็นแผ่นงามครับ เป็นเครื่องสีขนาดกลางครับผม ผู้ใดมีรถไถใช้บุ้งกี๋ตักหั้งคราวเดียวครับ มันสองสามตันนี่ประมาณห้าหกชั่วโมงก็เบิดแล้วครับนี่ เอาบุ้งกี๋ตักขึ้นครับ สีเร็วครับ คันสีแบบรอบจัดก็มันอยากมุ่นหน่อยหนึ่งครับ เอาสีจักประมาณปานกลางครับ มันมันสิออกมางาม มันสิออกมาแผ่นงามครับ ผู้ใดมีรถไถติดบุ้งกี๋เลยครับนี่ สีมันครับ ตักบุ้งกี๋แล้วก็เทลงเลยครับ สองตันสามตันนี่ใช้เวลาบ่พอสิบนาทีครับ นี่ครับ สายพานลำเลียงก็ยังใหม่ๆอยู่เลยครับ ยังตึงๆใหม่ๆครับ นี่ครับ ตัวสายพานลำเลียง ยังสวยยังงามคือเก่าครับ สียังบ่ถลอกครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยนำนะครับ พี่น้อง อย่าลืมติดต่อมาเด้อครับ ผมขายเลยครับ ผมบ่อยากเก็บไว้ ครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยนำครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ